เคยคุยกับคนในทีมแล้วคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องป่ะคะ มันเซ็งเนอะ แล้วมันก็นอยมากด้วยอะเพราะว่าทั้งที่คนในทีมอะก็อยากที่จะให้งานมันออกมาดีนึกออกไหมแต่สุดท้ายอะทำไมมันกลายเป็นว่ายิ่งทุกคนยิ่งพยายามอะมันยิ่งเหมือนพายเรือในอ่าง แล้วมันก็ไม่ไปไหน
Key to Success.
เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะว่าเวลาเรามีทีมงานหรือว่าเรามีบริษัท ยิ่งเรามีทีมใหญ่ค่ะ คนในบริษัทอะมันเหมือนการเอาคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาไว้รวมกันค่ะ ข้อดีก็คือเรามีคนที่เชี่ยวชาญในหลาย ๆ ทาง อย่างเช่น คนที่ชำนาญเรื่องการบริหาร คนนี้เก่งเรื่องตัวเลขเขาก็ไปทำด้านบัญชี หรือคนนี้โหเป็นเซลล์ที่เก่งมากเลยค่ะ ออกไปลูกค้ารายไหนก็ปิดได้รายนั้น แต่ความเป็นจริงในเรื่องการทำงานมันคือยังไงคะ พอเขากลับมาทำงานร่วมกันค่ะ มันกลับกลายเป็นว่าเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคนเราอ่ะต่างมีคนละจุดประสงค์ในเรื่องของการทำงาน ใช่แล้วคืออยากให้งานมาออกมาดีอ่ะ แต่ว่าบัญชีอ่ะก็โฟกัส detail เซลล์ก็โฟกัสยอด ส่วนข้างในบ้านก็โฟกัสการประสานงานนึกออกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นไปได้ด้วยดีตามความเชี่ยวชาญ ก็เลยจะมีข้อแนะนำมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ สามารถที่จะแบ่งงานได้ มันจะมีงานทั้งหมดอ่ะอยู่3เฟสค่ะ ง่ายมากมันคือก่อน ระหว่าง แล้วก็หลัง ก่อนก็คือว่าก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่ใดๆก็ตาม ให้เราอ่ะมีประชุมรวมกันก่อนว่า งานเนี้ยมีหน่วยไหน มีทีมไหน หรือว่ามีคนที่เชี่ยวชาญด้านไหนเข้ามาบ้าง เราเซตค่ะ ความสำคัญคือการเซตทีมค่ะ เซตว่าโครงการนี้หรือว่าโปรเจกต์นี้ที่เรากำลังจะทำกันเนี่ย สิ่งที่ต้องการอ่ะมันคืออะไร แล้วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สมมุตินะ อันนี้คืออาจจะเอาไปปรับใช้กับบริษัทหรือว่าทีมของคุณนะคะ น้ำจะสาธิตแล้วก็จะยกตัวอย่างให้ดู อันแรกก็คือว่า โปรเจกต์เนี้ยข้อ 1 ขอความเร็ว ข้อ 2 ขอตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ความเร็วเนี่ยคือถ้ามีอะไรเข้ามา เราจะต้องตอบกลับอย่างรวดเร็ว response อย่างรวดเร็ว เราจะไม่ทิ้งข้อความนั้นไว้นาน เราจะไม่ทิ้งอีเมลนั้นเอาไว้เกินกว่า 1-2 ชั่วโมง อันนี้คือเร็ว เพราะฉะนั้นค่ะข้อในความเร็วอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาจจะมีคนเข้ามาทวงถาม อาจจะมีการตามงานกันบ่อยมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่เซ็ตนะ มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ยทำไมต้องมาจิกงานเราด้วยอะเฮ้ยไม่รู้ว่ามันมีงานอย่างอื่นอยู่ แต่ถ้าคุณเซตค่ะ เขาจะรู้ว่าเพราะว่างานเนี้ยเขาต้องการความเร็ว การที่การถูกตามงานบ่อยๆ มันจะไม่ได้เป็นการจิกค่ะ แต่มันเป็นการที่ทำให้เราอ่ะเข้าใจว่างานเนี้ยต้องการอะไร อันที่สองคือตรงไปตรงมา คือนำเข้าใจจริงๆนะว่าพอเราทำงานเยอะๆอะตรงไปตรงมาบางทีอะเราอาจจะไม่ได้ทำให้คำนั้นมันสละสลวยนึกออกปะแต่พอเราบอกว่าตรงไปตรงมาปุ๊บเราจะเข้าใจว่าโอเค ถ้างานนี้ตรงไปตรงมา มันอาจจะมีบางคำแหละ ที่กระทบใจหน้างาน แต่เราจะไม่โกรธกันขนาดนั้นค่ะ เพราะเราอะได้ถูกเซตมาแล้ว อันนี้สำคัญนะคะ อันแรกก็คือการเซตใช่ไหมพองานมัน run ไปได้ค่ะ เราออกจากห้องประชุมเรารู้แล้วงานนี้ต้องการอะไรฟึบ ระหว่างการทำงานค่ะ การสื่อสารก็ห้ามหลุด ระหว่างการทำงาน keyword ก็คือการ ask หรือว่าถาม ถามกันตลอด เพราะว่าในแต่ละเนื้องานอะพอเราแยกกันไปทำค่ะเหมือนแบบเราประชุมกันปุ๊บบุ้งกระจายตัว ทีเนี้ยมันจะไม่รู้แล้วว่าทิศไหนอยู่ทิศไหน แล้วถ้าการสื่อสารหายไปเมื่อไหร่ สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือการคิดไปเองค่ะ เรื่องนี้น่ากลัวมาก เพราะพอเราคิดไปเองเราก็จะคิดว่า อ้าว คนนี้ทำไมยังไม่ทำอ่ะ อ้าว คนนั้นทำไมยังไม่ตามงานอ่ะ อ้าว คิดว่างานนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้ว ตกลงยังไม่ไปถึงไหนเลยเหรอ คุณพระ แต่ถ้าเราถามปัญหาเนี้ยจะหมดไป แล้วมันง่ายมากในการที่เราจะเผื่อเวลาแค่นิดนึงอ่ะ แล้วลองถามเขาดูว่าตกลงติดอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม หรือว่าเฮ้ยตรงเนี้ยขอเช็คหน่อยไปถึงไหนแล้ว เผื่อว่าจะได้ support อะไรกันได้บ้าง หยุดนิดนึงค่ะ แล้วถามเรื่องราวระหว่างทางอ่ะ มันจะเบาบางลงนะคะ พอสุดท้ายค่ะ พอหลังการทำงานทุกครั้งนำเข้าใจเหมือนกันว่าทุกวันนี้ปลาเร็วมันกินปลาช้าใช่ป่ะ แล้วการเริ่มต้นอ่ะ มันก็ต้องไปต่อค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าจะจบโปรเจกต์ไปอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่ต้องมีก็คือการ feedback ค่ะ หลังจากงานทุกงานให้มีการ feedback ตลอดเวลา feedback นะคะ หมายถึงว่าอะไรที่เราทำได้ดีค่ะ และถ้าเกิดว่าต้องปรับอะไรให้มันดีขึ้นอ่ะ เราควรจะปรับตรงไหน หรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันส่งผลกระทบยังไงบ้าง มันจะทำให้การไปต่อในโปรเจกต์ถัดๆไปหรืองานถัดๆไปอ่ะ มันดีแล้วมันก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันอ่ะ ความเป็นทีมที่รวมความเชี่ยวชาญของผู้คนในหลายๆศาสตร์หลายๆความรู้เข้ามาด้วยกันอ่ะ เราจะทำให้เราอ่ะทำงานเป็นทีมและเติมเต็มศักยภาพซึ่งกันและกันค่ะ น้องฝากเอาไว้นะคะ ก่อนทำงานค่ะ ให้เซตทีม ระหว่างทำงานนะคะ ให้ถามกันตลอด และหลังทำงานค่ะ ก็ให้มาประเมินงานด้วยการ feedback นำเชื่อว่าเราจะลดการทะเลาะกัน และคนเก่งทุกคนน่ะ เขาจะอยากอยู่ในทีมของคุณค่ะ และนี่คือรายการ Key to Success รายการที่รวบรวมศาสตร์แห่งความสุขและความสำเร็จค่ะ ถ้าใครนะคะอยากรู้ก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ จะได้เตือนเวลามี EP ใหม่ๆค่ะ